ไอเรื้อรังเป็นอาการของโรคหืดได้นะคะ วิธีสังเกตนะคะว่าเราไอเรื้อรังหรือเปล่านะคะ ก็คือว่ามีอาการไอแห้งๆนะคะ ต่อเนื่องกันเกิน หนึ่ง เดือนในเด็กนะคะ หรือว่าเกิน สอง เดือนในผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งลักษณะไอจากหอบหืดนะคะ ก็คือ หนึ่ง ไอแห้งๆ ไอเป็นชุดๆนะคะ แล้วก็มักจะไอช่วงหัวรุ่งตอนเช้า หรือว่าหลับไปแล้วแล้วก็ตื่นขึ้นมาไอนะคะ โดยที่อาจจะไม่มีอาการหอบก็ได้ แล้วก็อาจจะมีอาการไอเวลาที่มีการออกกำลังกายนะคะ หรืออาจจะมีแน่นหน้าอกหายใจไม่เต็มอิ่มร่วมได้ค่ะ ถ้าใครมีอาการเหล่านี้หรืออาจจะร่วมกับอาการจามน้ำมูกคันคัดจมูกเนี่ยให้สงสัยว่าเราไอจากหอบหืดนะคะ ก็ลองใช้ยาพ่นขยายหลอดลมหรือกินยารักษาหอบหืด ถ้าใช้ยาไปสองสัปดาห์แล้วอาการดีขึ้น ก็เราอาจจะต้องรักษาแบบหอบหืดอย่างต่อเนื่องนะคะ จะได้หายขาดค่ะ ที่สำคัญนะคะ โรคหอบหืดเป็นโรคเรื้อรังที่รักษาได้นะคะ แล้วก็หายขาด ถ้าเรามีอาการก็ฝึกสังเกตนะคะ แล้วก็ไปพบแพทย์แล้วก็รักษาอย่างต่อเนื่องค่ะ จะได้หาย